โบเมลดาประกบคู่นัทมีเรีย แปลงโฉมเป็นสโนไวท์และราชินีในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สโนไวท์จากดิสนีย์ โดยทั้งคู่จะมาพากย์เสียงภาษาไทย แค่ซีนเปิดตัว inner ของสองสาวก็ชวนขนลุกแล้ว ชีนัทแผ่รังสีตัวแม่ตัว queen ส่วนนุ้งโบก็คือความน่ารักสดใสสโนไวท์สุดๆ นี่แหละตัวละครที่ถูกต้องติ๊กถูกทุกข้อทำเอาชาวเน็ตแซววอนดิสนีย์บินมาศึกษาดูงานที่ไทยด่วน ซึ่งนัทและโบแม้จะต่าง gen กัน แต่ทั้งคู่ก็ล้วนเติบโตมากับสโนไวท์อย่างโบตอนรู้ว่า cast ผ่านจะได้มาให้เสียงเป็นสโนไวท์ก็เล่นเอาดีใจมาก เพราะ acting เป็นสโนไวท์เวลากินแอปเปิลมาตั้งแต่วัยเยาว์แล้ว
โบรู้แค่ว่าตอนเด็กอะคือพูดกับแม่ตลอดเลยค่ะว่าไม่อยากให้เขากินแอปเปิ้ล <laughs> พอเจ้าชายมาช่วยก็
แถมพอได้งานนี้ความน่าตื่นเต้นก็เป็นการต้องกุมความลับเอาไว้นี่แหละค่ะ ขณะที่ฝั่งราชินีอย่างนัทก็มีภาพจำสโนไวท์เป็นเจ้าหญิงผมสั้นร่าเริงสดใส พอได้มาเป็นราชินีก็ภูมิใจมาก แค่ได้ฟัง teaser สั้นๆของสองสาวก็ว้าวในพลังเสียงและ energy ที่ส่งกันออกมาแล้วล่ะค่ะ
เป็นเพลงสุขสันต์ กระจกวิเศษบอกข้าเถิดผู้ใดงามเลิศในปัตตภี
โดยก่อนหน้านี้พี่นัทและน้องโบก็เคยร่วมงานกันมาแล้วจากละครโลกหมุนรอบตัวเธอ ทำให้เห็นว่าฝีมือการแสดงของทั้งสองสมศักดิ์ศรีแถวหน้าของวงการบันเทิงมาก เล่นดีตีบทแตกกระจุยและมีเสน่ห์เกินต้านที่สำคัญทั้งคู่ยังเป็นนักร้องเสียงดีเบอร์ต้นของประเทศอีกด้วย อย่างโบเมลดาใครที่เติบโตมากับเพลงของค่ายกามิกาเซ่ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาโบเป็นอย่างดี เพราะเธอคือสมาชิกวง Kiss Me Five ก่อนจะผันตัวมาเป็นนางเอกแต่ก็ยังไม่ทิ้งการทำเพลงมีซิงเกิลมาให้ได้ฟังกันตลอด ขึ้นเวทีแต่ละครั้งโบก็โชว์ความน่ารักดุกดิกจนตกหัวใจแฟนเพลงไปทั่วฟ้าเมืองไทย ส่วนด้านความรักโบก็หวานหยดขยันเสิร์ฟโมเมนต์กับอาเล็กมาให้ได้ฟินกันอยู่ตลอด ขณะที่นัทมีเรียก็เป็นตัวแม่ตัวมัมของวงการอยู่แล้ว ยิ่งด้านการร้องเพลงคือยุค เก้าสิบ นัทก็ยืนหนึ่งมาก มาวันนี้วัย ห้าสิบ กะลัดแล้วพลังเสียงของเธอก็ยังเกินต้าน ทั้งร้องทั้งเต้นแข็งแรงบ่งบอกถึงการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แถมยิ่งโสดนัทก็ยิ่งสวยออร่ามากขึ้นทุกวันดูเป็นอมตะสาว สองพัน ปี ยิ่งภาพที่สวมบทเป็นราชินีก็ต้องบอกเลยว่าเวอร์ชั่นนี้คือสวยตะโกน จนไม่ต้องถามกระจกแล้วก็ได้ค่ะ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดผู้ใดงามเลิศในปัตตภี
เรียกได้ว่าทั้งโบและนัทก็ถือเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ในวงการที่มีความสามารถและเก่งไม่แพ้กันเลย เคมีทั้งคู่เข้ากันมากๆ แม้ว่าจะเป็นผลงานพากย์ชิ้นแรกของโบ แต่ได้เห็นการตั้งใจทำงานของเธอแล้ว ก็บอกได้คำเดียวว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งเสียงพูดเสียงร้องชวนให้เคลิบเคลิ้มเหมือนในเทพนิยาย ด้านนัทที่เคยผ่านผลงานพากย์มาบ้างแล้ว ก็ยอมรับว่างานชิ้นนี้ค่อนข้างท้าทายความสามารถ ด้วยความที่ราชินีเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงในขณะที่กำลังพูดนิ่งๆ เรียบๆ อยู่ดีๆ อีกประโยคก็เปลี่ยนอารมณ์เป็นดุไปเลย แถมยังมีความเซ็กซี่ผสมกับความเกรี้ยวกราดต้องใช้พลังเยอะมาก แค่ออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยก็ตื่นเต้นอยากชมแล้วล่ะค่ะ